เปิดยี่สิบสี่ไหมอ่ะ
แม่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
ทำไม connection is weak อีกแล้วอ่ะ
หืม
ขนาดยืนใกล้ๆ
ทำไมอ่ะกูปิดอ่ะ กูไม่ได้ปิดนะ
ไม่ มันมันสัญญาณมันน้อยเหรอ โห นี่ทำไมเยอะขนาดนั้นหรอ ตรงนั้นนะคะ ที่เห็นแถวเยอะๆตรงนั้นนะคะ ก็คือร้านแฮนสเต็กค่ะ จะเป็นสเต็กในแก้ว ข้างบนเป็นสเต็ก ถาดสเต็ก แล้วก็ข้างล่างเป็นแก้วน้ำ
แก้วน้ำนั่นก็คือมีให้เลือกเป็นเครื่องดื่มกับเบียร์
อ่า ใช่ อากาศดีแถวนี้นี่ไงเห็นที่เขากินเป็นแก้วๆไหมเนี่ย คือแบบนั้นแหละ คนซื้อเยอะมากเลย
ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนดีนะ
วันนี้คนเยอะ
หรือว่าฝั่งนี้ยังไม่เปิด
ไอ้ที่ยืนยืนอยู่นะไม่ใช่ร้านนั้นเหรอ ที่ป้าย
ใช่แต่ว่าคนน้อยกว่าร้านนี้
ถ่ายร้านนี้ด้วยมีร้านนี้
ร้านกาแฟนี่คนเยอะวันนี้อากาศดีคนออกมาเดินข้างนอกกันเยอะ
คนเยอะทุกวัน
ก็บอกว่าเขาไม่ทำงานกันนะคะ
โอ้นี่วันเสาร์
ปุ้มเข้า จี เอส ไปดูปลาหมึกไหม
ไม่เข้าก่อนเดี๋ยวขี้เกียจแบกค่อยกลับ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ยังเปลี่ยนไม่พีคทีในในโซลยังเปลี่ยนไม่พีคที โอ้แล้วร้านเนี้ยไม่มีคนแล้วร้านนั้นคนเยอะเลยนะ
อืม
ทั้งที่สินค้ามันเหมือนกันนั่นแหละแต่น่าจะเป็นรสชาติ
มันมีมันมีสองร้านเจออีกร้านหนึ่ง
มีร้านหนึ่งที่เป็นแก้วๆแบบนี้ค่ะ
ระหว่างยิ้ม ไม่มีคนอ่ะ
นี่ แบบนี้ขายดีมากเลย คาดว่าเดี๋ยวที่ไทยก็น่าจะมีแบบนี้
คาดว่า
คาดว่านะ
ใคร ใครจะทำ
ตอนนี้เรากำลังจะลงใต้ดินไปเอาอีกทางออกหนึ่งเพื่อที่จะไปปริ้นเอกสารก่อนเพราะว่า เช็คอินล่วงหน้าแล้ว ลืมไปว่า เบอร์โทรศัพท์ให้มันส่งแบบ คิว อาร์ code มาแล้วเบอร์โทรศัพท์มันใช้ไม่ได้ มันไม่เข้าข้อความไม่เข้า ก็ต้องไปปริ้น boarding pass เองก่อน
ทางออกหมายเลข
เสร็จแล้วก็จะไป อีแดหรืออีวา University เป็นย่านมหาลัยผู้หญิงนะคะ ไม่ใช่มหาลัยค่ะ มหาลัย
พูดภาษาก็ผิด พูดภาษาผิดไม่ได้นะคะ
เรามาดูอีจอบกันนะคะ
เน็ตไอดอลต้องพูดให้ชัดพูดให้ถูกต้อง
ว่า
มาอะไร
มหาลัยอะแล้วมึงมหาอะไรอะ
มหาลัย
มหาลัย มหาอะไรอะ เสือกค่ะอีนี่เสือกอีนุ้ยอีนุ้ย
อีหนุ่ยไหน ไอสัตว์ มึงตาย ไอ้นี่ตายควายกู
ถ่ายอะไรนะ แล้วมึงเห็นไหมมีรูปหนึ่งที่เป็นรูปฟันในบิววันในกล้องมึงนั้น
สำรวมหน่อยบิวถ่ายทอดสดอยู่
อ๋อจริงอ่ะไม่มีใครดูเลยเหรอนี่
อ้าวอ๋อนี่มึงไลฟ์สดเหรอ
ใช่ใช่
ไอ้อยากอู้สงสารจังเลยทำไมไม่มีคนดูเลยอ่ะ
อุ้ยนี่โอป้าเนี่ย กูกดแบบให้เพื่อนดูโห มันก็มีแต่เพื่อนเราที่จะดูนะ
ไหนว่านานจังไม่มีใครเข้ามาดู มึงไลฟ์ไปประมาณเท่าไหร่แล้วลูก
เราจะเก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไว้ได้ดูอีก
ไม่ใช่ดูอ๋อ นี่ดูมือดิมือยังเย็นอยู่เลย มึงถ่ายถ่ายตูดคนถ่ายถ่าย
เสือกจัง เอ้า จบไหม
ดูสีผมคนนี้นะสวยอยู่
น้องให้ดูกลุ่มอาตอชิ ถ้าตรงนี้เรา อ๋อ นี่เขาบอกว่าเขียนได้ด้วยจริงหรือเปล่า เราคอมเมนต์ไม่ได้หรอ
ได้
แซงเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู บรรยากาศข้างบนแต่ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินอยู่เลยนะคะ Wi-Fi อยู่ที่ใครอยู่ที่มึงใช่ไหม
เรื่องของของฉันลงไปทางนู้นนะ
ไป แต่ตรงนั้นเป็นทางตันหรือเปล่า ไป อ่ะกลับมาแล้วนะคะ สัญญาณก็ยังวีคเหมือนเดิม รอแป๊บนึง ตอนนี้เราอยู่ห่างจากตัว Pocket Wi-Fi เพราะว่านางเดินขึ้นมา
บอกว่าทางนี้ทางนี้มึงก็ไม่ขึ้น
เมื่อกี้อยู่ใต้ดินนะจ๊ะ มันก็เลย มีไฟบังอยู่ มันก็เลย
อุ้ยอุ้มร้านนี้น่ากินอ่ะดูดิ
ไม่มีสัญญาณ ตอนนี้สัญญาณกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปริ้นเอกสารก่อน แล้วก็จะมาให้ดูอากาศ อากาศดี จะให้ดูอย่างเดียวโดยที่เราไม่พูดแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ดูการแต่งตัวของคุณ ไปทางไหนอะฝ้าย ฟิวมองเห็นไหมว่านั้นทางออกอะไรนะ
มึงเห็น ซี จี วี ไหม ซี จี วี ตรงนู้นเหรอ
นี่ไม่ใช่ทางออกที่เราเคยมานะ อ๋อ พอออกมาแล้วมันบอกให้ออกตรงหรือว่าซ้ายหรือว่าขวาหรือย้อนกลับ
มานี่เร็ว
เราตามนางไปนะคะ อุ้ยฝั่งนู้นทำไมคนเยอะจังเลย
เคอีบีอุ้มมึงหา เค ใช่ไหมโอเคถูกแล้ว ข้ามถนนไป
ใช่ค่ะฮงแด
โอ้ยเย็น
แต่ว่าตรงนี้เป็นทางออกหนึ่งค่ะพี่ปา
ตรงไปเลย
เพราะว่าพวกหนูเช็คอินล่วงหน้าแล้ว ต้องไป print boarding pass ก่อน จะได้ไม่ต้องมีปัญหาตอนไป ตอนที่ไปที่สนามบินอีก จะได้ไม่ต้องต่อแถวยาวด้วย วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลย
ตรงนี้มีโรงแรมปะ
โรงแรมอะไร นี่หรือเปล่าโรงแรม ไม่ใช่
ไม่ได้เป็นธนาคาร
วันนี้จะไป อีแดไปหน้าตึก เจ วาย พี เอฟ เอ็น ซี แล้วก็ เก็บตกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปบันโบบิดค่ะ แกไว้มาเที่ยวด้วยกันนะแบงค์ ข้ามถนนเหรอ
ไม่ข้ามข้ามกลับ ไปเลย กลับด้านแล้วก็ เขาต้องกดตรงนี้ก่อนก็ได้
เนี่ยข้ามตรงนี้ไป
ว้าว
เดี๋ยวถ้าไปถึงย่านที่มันแบบขายของช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยไลฟ์ให้ดูใหม่ดีกว่านะ อันนี้สัญญาณมันไม่ค่อยดีเลย ไปก่อนเด้อ